นี่ครับผมขี่รถมาแวะข้างทางครับผมเห็นสวนคุณตาครับผมนี่แวะไปเบิ่งบักโตนโดกดกพี่น้องนี่ สวนคุณตาไหวบ้านย่างน้ำใสได้อพี่น้องเด้อครับผมนี่เบิ่งครับผมนี่ เราปลูกยังไงดกนี่ครับผมนี่ ดกอีหลีพี่น้องนี่ อ๋อแถวบ้านก็ไปดกปะนี่บักโตนบักแฟงนี่แหละพี่น้องบ้านเฮานี่โอ้นี่ครับจอเต็มเลยพี่น้องนี่ โอ้งามคักอีหลีครับนี่ บ่ได้อยากปลูกบักหยังกะมาสอบถามเราได้เลยครับเด้อนี่ครับผมนี่ มักปลูกของปลูกเขาปลูกของพวกคนนี่ ต้นกล้วยครับผมบักโตนนี่ครับโอ้ผมมันเหลือใจบักโตนครับผมนี่ดกอีหลีพี่น้อง ดกเป็นตาสะออนครับผมนี่โอ้นี่อีหลีเลยพี่น้องนี่ ดกคักนะครับผมปกติกะที่บ่ดกปานนี้พี่น้องนี่เบิ่ง เราปลูกเราเอาใจใส่ครับผมนี่เราโอ้เรามีเทคนิคครับผม นี่พี่น้องเอาเบิ่งนะครับเด้อนี่บ้านย่างน้ำใสนี่แหละครับผมนี่ปูตานี่แหละครับนี่ ดกอีหลีพี่น้องดกจังนี่เลยนะครับ ดกก็ยังตาเห็นนี่พี่น้องนี่โอ้นี่ครับผม อ่อนซ่อนครับพี่น้องนี่ งามๆพี่น้องนี่งามๆเลยเนี่ยโอ้หน่วยงามๆเลย ถามคุณตาไหวก็ว่าบักต้นเป็นบักต้นพันธุ์ธรรมดานี่แหละครับผม แต่ว่าดก แต่ละมีเทคนิคครับผมเทคนิคปลูกแต่ละคนกับบ่คือกันนะพี่น้องเนาะนี่ การเอาใจใส่การดูแลพี่น้องโอ้ครับผม ดกอีหลีครับพี่น้องบักต้นครับผมนี่ โอ้ดกดกพี่น้องดกกันโอ้นี่ครับผม เลยมาขอเก็บภาพไปฝากพี่ฝากน้องพี่น้องนี่โอ้ หน่วยเต็มเลยพี่น้องเลย ครับ ทั้งข้างล่างทั้งอยู่ข้างบนพี่น้องเต็มเลยครับเนี่ย โอ้ตาอ่อนซ้อนพี่น้อง